สวัสดี เอฟ ซี ผู้นิยมและศรัทธาในการสะสมพระเครื่อง วัตถุมงคล และเครื่องรางของขลัง แบบบ้านๆ สะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สะสมแบบถูกวิธี มีความรู้ ไม่เป็นภาระแก่ลูกแก่หลานในอนาคตแน่นอน ทุกท่านนะครับ เช่นเคยครับ คลิปนี้ ผมจะมาแนะนำพระที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่น เป็นเหรียญดีปีลึก ที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมาก นั่นก็คือ เหรียญพระธรรมโมลีรุ่นแรก วัดพระธาตุหริภุญชัย ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นเหรียญดี เหรียญเก่า แห่งเมืองลำพูนที่น่าสะสม อีกหนึ่งเหรียญครับ ปัจจุบัน ยังพอมีให้พบเจออยู่บ้าง สามารถสาะแสวงหามาเก็บสะสมได้ ในราคาที่ย่อมเยา แต่ในอนาคต ไม่มีใครรู้ เพราะพระสร้างน้อยหายาก อนาคตอาจมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น และเป็นที่ต้องการของนักสะสมพระเครื่อง เพิ่มมากขึ้น เป็นพระดีปีลึก ที่นักสะสมไม่ควรมองข้าม ใครพอหาได้ อย่าลืมเก็บนะครับ ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ